หลายคนดู intro วันนี้แล้วก็งงดิฉันก็งงในเบื้องต้นนะคะต้องถามคุณบากบั่นค่ะบอกว่ายุคกระเบื้องฟื้นเฟื่องฟูลอยแล้วก็รวมถึงเต้าน้อยถอยจมนี่คืออะไรคะ
กระเบื้องเป็นของหนัก
อืม
ของหนักเวลาเจอน้ำมันต้องจม
ค่ะ
แต่ถ้ากระเบื้องมันลอยแสดงว่ามันต้องมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์
อื
น้ำเต้าเป็นพืชทางธรรมชาติที่มวลสสารให้ลอยเหนือน้ำตามธรรมชาติ
ม แทนที่จะลอย
แต่แทนที่จะลอย
ค่ะ
มันกลับจม มันบ่งบอกถึงความวิปริตอะไรสักอย่างของโลกใบนี้ถ้าเป็นแบบนี้บ้านเมืองจะถอยหลังเข้าคลอง
ค่ะ
เป็นการถอยหลังเข้าคลองของปรากฏการณ์ทางคดีความที่สถานปัตตภีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้อัยการสูงสุดโดยรองอัยการสูงสุดท่านหนึ่ง ลงนามในความเห็นไม่อุทธรณ์ในคดีใหญ่ของประเทศนั่นคือคดีของพ่อโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรที่เข้าไปเกี่ยวพันกับเงินปากถุงซึ่ง ดี เอส ไอ ได้ตั้งเรื่องฟ้องเองว่าคดีความเดิมที่เป็นคดีทางอาญาที่เข้าไปเกี่ยวพันกับผู้ต้องหาร่วม ยี่สิบ กว่า ยี่สิบห้า ราย
ค่ะ
ถูกจำคุกหมดยกเว้นคุณโอ๊คคุณกาญจนาภาหงเหินแม่ของคุณกาญจนาภานี่หลุดคดีเพราะหมดอายุความเหลือคดีฟอกเงิน ดี เอส ไอ สั่งฟ้องและศาลชั้นต้นตัดสินเห็นแย้งกันผู้ผู้พิพากษาในศาลชั้นต้นของศาลโกงอะไร
ค่ะ
ศาลเขาเรียกศาลทุจริต
ศาลทุจริต อืม
มีสอง
สองท่าน
สองท่าน
ค่ะ
ในการพิจารณาคดีท่านหนึ่งมีความเห็นยกฟ้องอีกท่านหนึ่งสั่งจำคุกสี่ปีเพราะพฤติกรรมที่เกิดขึ้นนั้นบอกว่าคุณโอ๊คต้องรู้ว่าเงินนั้นเกี่ยวพันกับตัวเองอย่างไรและได้มาอย่างไรการจะบอกว่าเงินสิบล้านแค่เพียง
อืม
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทรัพย์สินของผู้กระทำความผิดคือคุณโอ๊คนั้นไม่ใช่เหตุครับ
ค่ะ
และสุดท้ายอัยการสั่งไม่ฟ้องครับเรื่องราวนี้สถานเมืองครับสถานเมืองเพราะมีการประเมินออกการออกมาบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วไซบรรดาเศรษฐีที่มีพฤติกรรมแบบนี้หลุดคดีคุกมีไว้ขังแมวและถ้าเป็นแบบนี้บ้านเมืองจะถอยหลังเข้าคลองไม่มีใครรู้ครับคุณวิลาสินี
ค่ะ
ว่าอัยการสูงสุด ที่เคยที่มีมติและลงนามในสั่งไม่ฟ้องนั้นเป็นใครแต่นี่คือรายชื่อของอัยการรองอัยการสูงสุดแปดท่าน
อืม
ท่านแรกท่านเนตรนาคสุข
คุณ เนตรนาคสุขนะคะท่านที่สองคือคุณสมศักดิ์ติยะวานิช
อือฮึ
ท่านที่สามคือคุณสาวิทย์บุญประสิทธิ์ค่ะท่านที่สี่คือคุณสุริยะแบ่งส่วน
ครับ อืม
แล้วก็รวมถึงเรือโทชัยยาเปรมประเสริฐนะคะร้อยโทชัยยาเปรมประเสริฐค่ะคุณสมโพธิลิ้มประยูนคุณไพบูลย์ถาวรวิจิตรแล้วก็คุณรุตเขื่อนสุวรรณ
อืม ก่อนหน้านี้ มีรายงานข่าวออกมานับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยโฆษก โดยรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดคุณประยุทธ์เพชรคุณ บอกถึงการพิจารณาการอุทธรณ์คดีของคุณพานทองแท้ชินวัตรบุตรของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่เข้าไปเกี่ยวพันกับคดีฟอกเงิน และรับเช็คสิบล้านบาทว่า คดีนี้ศาล ทุจริตและประพฤติมิชอบกลางมีคำพิพากษายกฟ้องและเมื่อคัดถ่ายคำพิพากษามาแล้ว ทางอัยการคดีพิเศษซึ่งเป็นผู้ดำเนินคดีก็ตั้งคณะทำงานขึ้นมาพิจารณาสำนวนและรอพิจารณาจากการเห็นแย้งของ ดี เอส ไอ อยู่
ค่ะ
คณะนี้ ตัดสินมีมติเอกฉันท์ครับ
เอกฉันท์เลยนะคะ
เอกฉันท์ว่าไม่อุทธรณ์ในคดีของพ่อโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรที่เข้าเกี่ยวไปเกี่ยวพันกับการฟอกเงิน
อืม
ในคดีนี้
ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับพอตัดสินใจไม่ฟ้อง ดี เอส ไอ ต้องไปพิจารณาโดยเฉพาะ อธิบดีกรมสอบสวนพิเศษว่าจะเห็นแย้งหรือไม่เห็นแย้ง
ค่ะ
ถ้าเห็นแย้ง จะต้องไปตั้งคณะทำงานร่วมกันและพิจารณาร่วมกัน
อืม
ปรากฏว่าที่ ดี เอส ไอ อธิบดีลาออกเพราะปัญหาสุขภาพ
ค่ะ
ฝ่ายการเมืองตั้งรองอธิบดีหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปมาทำหน้าที่อธิบดีครับ
ค่ะ
และสุดท้าย รักษาการอธิบดี ดี เอส ไอ ที่เป็นคุณหมอ
อืม
จาก เขาเรียกอะไรที่ตรวจตรวจชันสูตร
ค่ะ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เหรอคะ
นิติวิทยาศาสตร์ที่โอนย้ายไป
อืม อืม
ลงนามเห็นแย้งว่าต้องอุทธรณ์ครับ
ค่ะ
และสุดท้าย ปรากฏการณ์ก็คือไม่อุทธรณ์ก่อนหน้านี้มีข่าวออกไปอยู่ใน อัยการ เดิมทีมีขนมหวานตกหล่นที่ศาลครับ ในคดีคุณคุณทักษิณ
ค่ะ
รอบนี้เขาพูดกันที่อัยการครับ ว่าขนมมันตกหล่นที่สำนักงานอัยการนะ
ไม่ตกที่ศาลนะ ไปตกที่อัยการก่อนเลยนะ
เออ ใช่
อืม
ปรากฏการณ์เรื่องนี้สังคมตั้งคำถาม ว่าเกิดอะไรขึ้นและมาตรฐาน ของอัยการสูงสุดเป็นเช่นไรครับเราพาคุณผู้ชมมาดูนี่ คดีทุจริตเงินกู้กรุงไทย หมื่นกว่าล้านเอาไปใช้ในบริษัทกฤษดามหานคร และปัจจุบัน ยังเป็นที่รกร้างว่างเปล่าไปตกอยู่ในมือของคุณเจริญสิริวัฒนภักดีในปัจจุบัน คดีนี้ ศาลตัดสินจำคุกไปแล้ว หลายคนครับ คุณทักษิณหลุด
เกี่ยวข้องกับ ยี่สิบห้า คนทั้งหมดแบ่งเป็นสี่กลุ่ม
เพราะบอสยังไม่สามารถบอกได้ว่าคือใคร
อืม
อดีตผู้บริหารกรุงไทยทั้งหมดสิบสี่คนโดนหมดครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีเอกชนจากกลุ่มกฤษดามหานครอีก สิบ คนด้วยกัน
ถูกจำคุกอยู่
อืม
ในขณะเดียวกันคุณโอ๊คพานทองแท้ซึ่งเดิมติดอยู่ในนั้น
ค่ะ
หลุดไปเพราะคดีหมดอายุความ
อันนี้แค่สองกลุ่ม เดี๋ยวเพจถัดไปเลยค่ะ จะได้ดูว่าครบทั้งหมด สี่กลุ่มคือใคร
แต่คุณโอ๊คยังโดนคดีฟอกเงิน
อืม
คดีฟอกเงินมันบอกบอกว่าไงมาตราหกสิบ
ค่ะ เป็นการกำหนดโทษหมวดที่ เจ็ด นะคะ คุณผู้ชมคะ มาตรา หกสิบ บอกว่าผู้ใดกระทำความผิดฐานฟอกเงิน ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบ ปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ
บ่วงกรรมในเรื่องของกฎหมายฟอกเงินยังรัดขาพ่อโอ๊คอยู่ใน ก่อนหน้านี้ เพราะยังไงเพราะมาตราห้ามันบอกว่าผู้ใดโอนรับโอนหรือเปลี่ยนสถานะทรัพย์สินที่เกี่ยวการกระทำความผิดเพื่อซุกซ่อนหรือปกปิดแหล่งที่มาของทรัพย์สินนั้น หรือเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นไม่ว่าก่อนขณะหรือหลังการกระทำผิด มีให้ต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลงในความผิดมูลฐาน หรือกระทำการใดๆเพื่อปกปิดหรืออำพราง ลักษณะที่แท้จริงการได้มาแหล่งที่ตั้งการจัดจำหน่ายการโอนการได้สิทธิ์ใดๆซึ่งทรัพย์สินที่เกี่ยวพันกับการกระทำความผิดผู้นั้นกระทำความผิดฐานฟอกเงิน มาตราหกสิบผู้ใดกระทำความผิดฐานฟอกเงินต้องระวางโทษนี่ไงหนึ่งปีถึงสิบปีปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน นี่คือบ่วงกรรมของคุณโอ๊คครับ แต่สุดท้ายปลายทางแม้จะมีหลักฐานการรับโอน ลงโอนเนี่ยผมไปตามเช็คมาจากธนาคารกรุงเทพ
อืม
คุณวิชัยโอนให้คุณพานทองแท้ชินวัตรสิบล้าน
ค่ะ
เข้าบัญชีธนาคารไทยธนาคารรับเมื่อเท่าไหร่ตีโอนกันธันวา หนึ่งทับหกสองวันที่ยี่สิบสอง รับ สิบแปดพฤษภาแต่คุณโอ๊ครอดบ่วงกรรมนี้เพราะอัยการ ไม่อุทธรณ์ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้
อืม
คนตั้งคำถามดังๆว่าเหตุการณ์ที่ไม่อุทธรณ์เป็นเพราะอะไร อัยการบอกว่ายังไง
ค่ะ
อัยการบอกว่าเพราะพพิจารณาจากสำนวนของคำพิพากษาในศาลชั้นต้นแล้ว เห็นว่าไม่เกี่ยวกับคุณโอ๊ค
อืม
เพราะหนึ่ง เมื่อพิจารณาทรัพย์สินของคุณพานทองแท้ กับจำนวนเงินสิบล้าน ไม่น่าที่จะทำให้คนที่มีทรัพย์สลึงคารมากมายขนาดนี้ไปเห็นแก่ได้สำหรับเงินสิบล้านแปลความเอาอย่างนั้น คำตัดสินของศาลเป็นบรรทัดฐานเรียบร้อย
ของอัยการ
ของอัยการ
อืม
อัยการยึดมาเป็นแบบนั้น
ค่ะ
และไม่ฟ้องคำถามดังๆการตัดสินใจฟ้องไม่ฟ้องเป็นการใช้ดุลยพินิจ ของเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือไม่ และคำตัดสิน ไม่อุทธรณ์ในคดี มันจะเป็นผลอย่างไร
เป็นมาตรฐาน
เป็นมาตรฐานของประเทศนี้หรือไม่อันนี้เป็นคำถามดังๆของสังคมที่กำลังตั้งคำถามว่า
อืม ค่ะ
ถ้า เป็นแบบนี้แล้วไซ กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยจะมีสองมาตรฐานในอดีต เคยมีคดีครับ คุณจุลสิงห์วสันตสิงห์ เป็นอัยการสูงสุดในขณะนั้น
ค่ะ เคยกล่าวไว้
ไม่อุทธรณ์เหมือนกัน
ค่ะ บอกว่าผู้ถูกกล่าวหาไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ และไม่ได้เป็นตัวการผู้ใช้หรือผู้สนับสนุนเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำความผิดจึงไม่อาจเป็นผู้ถูกกล่าวหาตามพรบปปช หากปปชจะดำเนินคดีควรร้องทุกข์กล่าวโทษตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาแยกต่างหากไป
ตอนนั้นคุณจุลสิงห์
ค่ะ
ตัดสินคดีนี้คือยกฟ้องสองเรื่องยกฟ้องแรกคือยกฟ้องคุณทักษิณยกฟ้องที่สองคือยกฟ้องคุณพจมาน กับคุณบรรณพจน์ดามาพงศ์ในคดีที่ เกี่ยวพันกับการ ยื่นบัญชีทรัพย์สินเสียภาษี
ค่ะ
ตอนนั้นเสียภาษีห้าร้อยกว่าล้าน
ค่ะ
ยกฟ้องคุณถาวรเสนเนียม ได้ร้องต่อปปชเอาผิดคุณจุลสิงห์และขอให้สภามีการตั้งเรื่องพิจารณาถอดถอนคุณจุลสิงห์แต่ตอนนี้คุณจุลสิงห์ท่านเสียชีวิตไปแล้ว การตัดสินในคดีความต่างๆของ อัยการสูงสุดซึ่งเป็นทนายความของแผ่นดินนะ
ค่ะ
มีผลกับคนไทยทุกคน
ค่ะ
ถ้ามาตรฐานเป็นแบบนี้ อย่าให้ใช้มาตรฐานเฉพาะเศรษฐีครับ แต่ให้ใช้มาตรฐานของประชาชนทั่วไปด้วย ถ้าเกี่ยวพันมีการจ่ายเงินไปจริง ตำรวจเขารวบตัวหมด
ไม่ ไม่นับว่าจะเป็นมูลค่าที่มากหรือน้อย
ครับ
ถ้าหากคนคนนั้นมีทรัพย์สินมากหรือน้อยเช่นเดียวกัน
ถูกต้องครับพ้นจากคดีของคุณโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรตอนนี้บอกว่าคุณโอ๊คหลุดคดีเพราะอัยการมีมติไม่อุทธรณ์
ค่ะ
แล้ว ดี เอส ไอ ก็ยอมจำนนตามเงื่อนไขของข้อกฎหมาย แต่ไม่ได้หมายความว่าเรื่องนี้จะจบลงครับ
ค่ะ
ยังมีคดีอีกคดีหนึ่งที่สังคมกำลังจับตาอย่างมากคุณวิลาสินี นั่นคือคดีทุจริตว่าด้วยเรื่องของ สนามฟุตซอล โครงการนี้มีทั้งหมด สิบแปด จังหวัด สี่พัน กว่าล้านบาทคุณวิลาสินี แต่เกี่ยวพันเฉพาะในคดีนี้
ใช่ค่ะ
ก็คือคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์ที่โคราช ทั้งหมดมีความเสียหาย
ค่ะ
สิบแปด ล้านบาท
ค่ะคุณวิรัตนี่ตั้งแต่โอ้โหนี่ถ้าหากย้อนกลับไปนานมากนะพี่โอแปดปี
กี่ปีครับ แปด ปีคดี แปด ปีครับ
ทั้งหมดเจ็ดสำนวนแต่เพิ่งจะมาเนี่ยค่ะเมื่อวันที่หกสิงหาคมหกสองปปช.มีมติเป็นเอกฉันท์เก้าต่อศูนย์เลยนะเอกฉันท์นะชี้มูลความผิดคุณวิรัต
อืม อนุปปช.พิจารณาเรื่องนี้กันยาวนานและมีมติ เก้าต่อศูนย์
อันนั้นคือแค่สำนวนเดียวนะเมื่อสิงสิงหา
อ่าสำนวนเดียวอีกหกสำนวนล่ะ
อีกหกสำนวนเพิ่งจะมาเองนะคะสิบแปดธันวาคมปลายปีที่ผ่านมา
อ่า
ชี้มูลความผิดเพิ่มกับพวกนะคะส่งให้กับอัยการสูงสุดอีกหกสำนวนก็ครบพอดีสำหรับเจ็ดสำนวน
เจ็ดสำนวนคุณวิรัตกับพวก และคนในครอบครัวคือคนที่กำลังติดบ่วงว่าด้วยเรื่องของการทุจริตการสร้างสนามฟุตซอลที่ไม่ได้มาตรฐานที่โคราชาครับ
ที่โคราช
คนแรก
<laughs> ที่โคราช
เขาเรียกโคราชา
เอาเหรอ
ฮะโคราช
เป็นพื้นพื้นที่ใหม่พื้นที่ใหม่
อ่า คุณวิรัตทั้งหมดมีผู้ต้องหาทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน
ค่ะอ่ะ
เฉพาะคนที่เกี่ยวพันกับนักการเมือง
คุณวิรัตนี่เป็นคนแรกเลยนะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ
คนต่อมาครับ
คุณทัศนียารัตนเศรษฐ์นี่เป็นภรรยาของคุณวิรัตเป็นสสบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐเช่นเดียวกัน
คนต่อมาครับ
คุณทัศนาพรเกตเมธีการุณค่ะเป็นน้องสาวของคุณทัศนียานะคะก็ถือว่าเป็นน้องน้องภรรยา
เป็นน้องภรรยา
อ่าเป็นสสของนครราชสีมาเขตแปดพรรคพลังประชารัฐค่ะ
อืมและผู้ที่เกี่ยวข้องกับ กรณีนี้ในการสร้างสนามฟุตซอลเป็นแหล่งออกกำลังกายของคน
โอ้ มีผู้ประสานงานสามข้าราชการเก้าเอกชนอีกเก้า
ว่ากันว่าคนเหล่านี้ กำลังระทึกในฤทัยอย่างยิ่งครับคดีนี้ยืดเยื้อยาวนานมาคุณวิลาสินีบอกว่าแปดปี
แปดปีแปดปีเริ่มตั้งแต่ปีห้าห้านะคะคุณผู้ชมคือมีการร้องไปที่ปปช.ให้สอบคดีนะคะเป็นการทุจริตงบสร้างสนามฟุตซอลที่โคราชรวมความเสียหายเนี่ยก็คือประมาณสักสิบ
อืม
ร้อยแปดสิบล้านเหรอ
ครับ
เออเนาะร้อยแปดสิบล้านบาทนะคะหกสิงหาคมหกสองนี่อย่างที่บอกไปเอกฉันท์นะคะ
อ่า ครับ อืม
มีการชี้มูลความผิดอันนี้คือสำนวนเดียว
ครับ
ปปช.ก็มีการส่งสำนวนแรกที่มีมติเอกฉันท์ให้กับอัยการสูงสุดฟ้องต่อศาลฎีกานักการเมืองค่ะคุณผู้ชม
อืม
ถัดมาธันวาคมหกสองชี้อีกหกสำนวน
อืม
นะคะแล้วก็ช่วงพฤษภาคมหกสามเนี่ยยี่สิบสองที่ผ่านมานี่เอง
อ่า
คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ทนายความเนี่ยค่ะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมยื่นหนังสือให้อสสเนี่ยคือเร่งรัดคดีหน่อย
อ่า
มันจะหมดอายุความ
อ่า
เออปรากฏว่ายี่สิบเจ็ดพฤษภาคมครบกำหนดอัยการชี้ขาดฟ้องหรือไม่ฟ้อง ถัดมา ยี่สิบเก้า พฤษภาคมอัยการประชุมพิจารณา แล้วก็เดี๋ยวต้น
วันนี้ครับ
<laughs> เดี๋ยวต้นมิยา
วันนี้แหละครับ
ต้นมิยอเนี่ยคือหากมีข้อมูลไม่สมบูรณ์อัยการอาจจะมีการนัดปปชร่วมประชุมชี้ขาดอีกครั้งหนึ่ง
อืมวันนี้จะมีการพิจารณาของอัยการสูงสุดกันถึงคดีนี้คุณวิลาสินีตกลง
ใช่ค่ะ
คดีนี้หมดอายุความหรือยังเพราะยืดในการพิจารณามาหลายเพลาหลายกรรมหลายวาระ
อืม
มีการตั้งคำถามดังๆไปที่อัยการสูงสุดรอบที่แล้ว ในคดีพ่อโอ๊คพานทองแท้ คนที่ลงนาม ไม่อุทธรณ์
ค่ะ
มีข้อมูลเล็ดลอดออกมาจากอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดหรือสำนักงานทนายความของแผ่นดิน ว่าคนที่ลงนามสั่งไม่อุทธรณ์คือรอง รองอัยการสูงสุดไม่รู้ใครครับ แต่รอบนี้ท่านอัยการสูงสุดยืนยันครับท่านอัยการวงครับ
ค่ะ
วงสกุลกิติพรหมวงศ์
อ่ะพูดถึงเรื่องคดีนี้นะคะของคุณวิรัตเนี่ยบอกว่าคดียังไม่ขาดอายุความที่จะยื่นฟ้องต่อศาลแน่นอนอายุความตามกฎหมายปปชเป็นเพียงหลักการเงื่อนไขขั้นตอนการทำงานเท่านั้นว่าควรจะต้องทำให้เสร็จภายในกี่วันแต่ถ้าไม่ทันกำหนดก็ไม่เป็นไรเพราะยังมีอายุความใหญ่ที่ต้องนับจากโทษจำคุกตามข้อกล่าวหาในคดีอาญาถ้าอายุความใหญ่ ยี่สิบ ปีก็ต้องนำอายุความตามนี้
ต้องนับอายุความตาม
ยี่สิบปีเออ
คดีใหญ่คดีทางอาญา
ค่ะ
ท่านอัยการสูงสุดว่าอย่างนั้นคดีนี้จะเป็นเช่นไร วันนี้ครับเขาจะถกเถียงกันและลงมติว่าตกลง อัยการสูงสุดจะฟ้องไม่ฟ้องตามข้อกล่าวหาที่ปปช.ได้ลงมติไว้ คดีนี้มีผลมากครับหนึ่งถ้าอัยการสูงสุดฟ้องตามความเห็นของปปช.
ค่ะ
คุณวิรัต รัตนเศรษฐ์พิยักษ์ ปัจจุบันเป็นประธานวิปรัฐบาลอยู่ครับ
ค่ะ
พ้นตำแหน่งครับ ทั้งในทางการเมืองต้องพักการทำหน้าที่ประธานวิปด้วยและถ้าไม่ฟ้อง มันจะเป็นยังไงครับ บ้านเมืองคือแปรจะเป็นเช่นไรประชาชนต้องจับตาเรื่องราวเหล่านี้เพราะมาตรฐานในกระบวนการทางยุติธรรมนั้น มันกระทบกับคนไทยทุกคนครับเขาถึงบอกว่าในกระบวนการทางยุติธรรมและข้อกฎหมาย อย่าไปสร้างเงื่อนไขโดยเด็ดขาดให้มีสองมาตรฐาน ระหว่างคนจน ระหว่างนักการเมือง ระหว่างเศรษฐีระหว่างคหบดีที่กระทำผิดต้องรับผิดครับ สังคมกำลังจับตาเรื่องนี้มิฉะนั้น บ้านเมือง จะถอยหลังเข้าคลองครับ